สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Agong อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Counter Strike กันอีกเช่นเคยนะ ไป เล่น ซี เอส จี โอ กดชนวนระเบิดไป go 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 แสดงค่า ซี พี ยู ไว้ด้วยนะครับ เออใครอยากรู้ว่า ซี พี ยู ผมเท่าไหร่ ดูได้เลย เอฟ พี เอส เท่าไหร่อะไรไง ได้เลย แรม จี พี ยู สิบสาม เอ พี เอส ร้อยตลอดบอกได้เลยตอนนี้สามร้อยปาไปแล้วหกสิบสามไม่รู้ โอ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ร้อยกว่าแล้วนะมาเหลือหกสิบเอง เหลือสิบสองเหลือสองโอ้โหมันเด้งขึ้นเด้งลงนะฮะ ผู้ก่อการร้ายอีกเช่นเคยครับไปจะไปตอนนี้ร้อยเจ็ดสิบนะ ลื่นๆเลยบอกได้เลยว่าลื่น เล่นสบาย โอ้โหตายสบายด้วย ตายสบายสบาย โอ้โห ตายสบายดึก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  เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้อะผมไม่เห็นนะไอ้นี่ก็ยิงจ้า สองร้อยเลยนะเอาไม่มันได้แต่ปืนพกวะเนี่ย เฮ้ยผมได้แต่ปืนพกเกินไปเปล่า เฮ้ยยิงยิงอัตโนมัติอะไรเนี่ย เออการสุ่มอาวุธ โอ้ย จี พี ยู ไหวอยู่ ลงบนหัวไม่เห็นอ่ะ เออตายแล้ว โอ้โห เฮ้ยมีเอาปืนพกเร็วเออกว่าจะได้ ก็เกินไปให้แต่ปืนพก ก็ไม่ไหวโอ้โห โกงเกินรีเสิร์อะไรอะ ตรงนี้นะโอ้โห โอ้โห ปืนพกกันจะเล่นง่ายกว่าอีก ใช่ snipe snipe ไม่ได้เลย ผมเนี่ย snipe ไม่ได้เลย เนี่ยเล่น snipe แล้วเป็นเงี้ย เล่น snipe ไม่ได้ โอ้ยติดอะไรเนี่ย นั่นไงเครื่องหมายคำถาม เดินไป เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ บนบนหน้าไม่เห็นเหรอ เฮ้ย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  มันอยู่ใต้นั้นไม่เห็น โอ้โห โกงเกิน โอ้โห โอ้ยช้า โอ้โหข้างหลังไม่เอาแล้วมาเอาอะไรเรา เดินไป เออ ฟิกฟิกฟิก มาดิ เออหงายท้องไปดิ ไหวแล้วเหมือนกัน โอ้โห เอดับก็ไม่ทันใจเลย สาดหมดแม็กอ่ะเอาบอกได้เลย เอาโห ไม่เห็นอีก โอ้โหเทคสิบอีกแล้ว ปืนก็ไม่ได้โกงเลยได้แต่ปืนอะไรไม่รู้ อ้าตาย ตาย อ้า ตาย ตาย ต้องตายตาย ปืน ปืนไม่โกง โอ้โหผมยิงไปด้านหนึ่งมันไม่ตายอ่ะดูดิ ช้าเกิน คนเราบางทีมันก็อ่อนให้กันก็ได้ โอ้โหไกลเกิน ไป quick scope นะ step เหมือน Free Fire ไม่เหมือนกันหรอกโอ้โหมันยากอ่ะดูดิเมาส์อย่างเร็วเลย อ้างไปมั่วอ้างไปทั่ว เฮ้ยเออตาย เดี๋ยวนี้นะ โอ้ยบอลหัวไม่เห็นยังมิกกี้เมาส์ อันไหนเนี่ย โอ้ยได้ปืนก๊อกคิดดู ชื่อกับปืนกลได้ไงอ่ะเออ ดูมันสมเหตุสมผลหน่อยเด้ เฮ้ยไอ้นี่ก็ หมุนอย่างเดียวเลย ไม่ไอจอมันไม่ค่อยหมุนตามมันต้องเปลี่ยน ดี พี ไอ เนี่ย เออ ดี พี ไอ น้อยไป อ่าอืมเอาไงฮะ เวลาตอนยิง เอฟ พี เอส จะลดน้อยลงนะเห็นนะ เอ้ยหมดแม็กแล้วนะเฮ้ย เออตาย ฉีดยาฉีดยา ตัวนี้นะเออตายไปดิ เก็บหมด ฉีดยาเข็มฉีดยาเก็บหมดนะครับ ไม่อยากจะโม้ คือก็ไม่อยากโม้มากโม้ไปก็ไม่ได้เลย โดนนะ หลัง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  เรารู้แต่เราซูมสโคปออก ไม่ทัน ในห้องใต้ดิน บนทางนี้บน เพื่อเราโดนยิงข้างบนนั่นไงผมเห็นแล้ว อย่ายิงตูดมัน เออหันมาดิแน่จริงอะเออ เก็บหมด ตานี้เก็บหมดนะเก็บหมด บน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  ผมสาดหมดเลยผมสาดหมดเลยมาดิ เออมาดิ control ด่วน เก็บหมดบอกได้เลยตานี้เก็บหมด ฝีมือเริ่มพัฒนา ต้องตั้งอย่างนี้เลยตั้งชื่อคลิปอย่างนี้เลยฝีมือเริ่มพัฒนา โอ้โหแต่ก็หงายท้องเหมือนเดิม หลัง หลัง หลังล่าง หลังล่าง เออเอามาดิ อ่า หมดแม็ก ฝีมือเริ่มพัฒนาแต่ก็ตายเหมือนเดิม โอ้ยบนบนไม่เห็นอีก ปืนมันไม่ใช่ปืนไกลด้วย สับยิง โอ้โห ล่างไม่เห็น control โอ้โหล่างไม่เห็นนะ โอ้โหเกิน ดูดิอัตโนมัติ อัตโนมัติมันอัตโนมัติมัน สู้แบบยิงทีละนัดยังดีดีกว่า โอ้โหตกใจมาเลย มันไม่สะใจอ่ะ หลังตรงนี้ไม่มี ล่างรู้สึกจะไม่มีนะยิงไก่ไปตัวนึงนะ ตาย ไก่ตาย บน ซ้ายล่าง control แล้วก็ ตรงนี้เห็นแล้วแต่ว่าไม่ทัน ไม่มีปืนไกลด้วยแหละ ได้ดูดิได้แต่ละปืนลูกซองนี้ มาสู้ใครได้ เห็นแล้วนะ ตรงนี้เห็นแล้วถอย เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมันเห็นแล้วแล้ว หลัง เอาละครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับเอาไว้ต่อพันหน้านะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม